สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปนี้เป็นความเคลื่อนไหว จากกรณีเกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งกัน ระหว่างทหารไทยกับชาวเขมรกลุ่มหนึ่งบริเวณปราสาทตาเมือนธมของไทย ต่อมาเคลียร์ปัญหาข้อขัดแย้งกันได้ แต่ยังคงมีชาวเขมรอีกจำนวนหนึ่งไม่ยอมจบดื้อดึง ใช้หลักฐานเด็ดจาก Google Maps เคลมปราสาทตาเมือนธมของไทย พร้อมกับความเชื่อว่าเป็นวัดโบราณของบรรพบุรุษ ชาวเขมร มีคนไทยเข้าไปอธิบาย โต้แย้งโดยข้อมูลหลักฐาน เพื่อหักล้างความเชื่อจากแหล่งข้อมูลที่มีความคลาดเคลื่อน เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ติดตามในช่วงต่อไปกับสารพัดสารพันครับ และก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กัน และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ปราสาทตาเมือนธมเป็นโบราณสถาน อยู่บริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ตั้งอยู่ที่บริเวณตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรัก อยู่ในอาณาเขตอำนาจอธิปไตยของไทย เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีชาวเขมรจำนวนหนึ่งรวมตัวกันมาร้องเพลงบริเวณปราสาทตาเมือนธม จนทหารไทยต้องเข้าไปห้ามปราม เพื่อยุติกิจกรรมการร้องเพลง หยุดยั้งชาวเขมรไม่ให้เข้ามาแสดงสัญลักษณ์ใด ๆ ก็ตาม ที่อาจจะทำให้เกิดเป็นข้อพิพาทตามแนวชายแดนในพื้นที่ต่อไปในอนาคต การกระทำที่คล้ายกันในลักษณะแบบนี้ เคยใช้เด็กใช้สุภาพสตรีหรือแม้แต่พระสงฆ์รวมตัวร้องเพลงที่ปราสาทตาเมือนธมเมื่อประมาณเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ไทยที่เกี่ยวข้องเคยทำหนังสือประท้วงไปแล้ว พฤติกรรมการกระทำในลักษณะคล้ายกันซ้ำสอง คงไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่น่าจะเป็นความจงใจ มีนัยยะแอบแฝงมากกว่า เพราะเขมรรับรู้มาโดยตลอด ว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นของไทย หลักฐานเอกสารเป็นสนธิสัญญา แผนที่ตามหลักสากล มาตั้งแต่สมัยที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าอาณานิคมปกครองเขมร อีกทั้งกรมศิลปากรขึ้นทะเบียนสำรวจเป็นโบราณสถานของไทย มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2478 กรมศิลปากรได้บูรณะดูแลปราสาทเรื่อยมาโดยตลอดเป็นอย่างดี จนกระทั่งทุกวันนี้ อยู่ดีๆ มาเกิดเหตุกระทบกระทั่งอีกครั้งที่บริเวณปราสาท ถึงแม้ภายหลังจะมีการประท้วงจากทางฝั่งไทย และเจรจาตกลงกันได้ ตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ไม่เกิดเหตุขัดแย้งบานปลาย ผู้มีอำนาจทางฝั่งไทยประกาศตอกย้ำผ่านสื่ออย่างชัดเจนว่า ปราสาทตาเมือนธมเป็นของไทย แตกต่างจากผู้มีอำนาจของเขมรไม่พูดอะไรที่ตรงไปตรงมา ในเรื่องปราสาทตาเมือนธม ปล่อยให้คลุมเครือ อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ชาวเขมรจำนวนไม่น้อย ยังคงมีความเชื่อว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นวัดโบราณของบรรพบุรุษ ชักชวนให้มาเที่ยว มีหลักฐานสำคัญ Google Maps ระบุในแผนที่ชัดเจน เสนอให้ฟ้องศาล แต่บางคนก็ยังสงสัยว่า หากปราสาทตาเมือนธมอยู่ในแผ่นดินเขมรทำไมถึงมีทหารไทยอยู่ในพื้นที่และสามารถห้ามชาวเขมรไปร้องเพลงที่ปราสาทได้ยังไง คนไทยต้องเข้ามาอธิบาย เพื่อหักล้างข้อมูลความเชื่อหลักฐานของชาวเขมร ที่ใช้นำมาเคลมปราสาทตาเมือนธมไปรับฟังรายละเอียดความคิดเห็นของชาวไทยและเขมร ต่อกรณีเหตุกระทบกระทั่งที่ปราสาทตาเมือนธมรวมถึงเหตุการณ์ต่อเนื่องตามมาในช่วงนี้กันครับเริ่มที่ชาวเขมรคนแรกเขามาตั้งคำถามว่าขอเหตุผลหน่อยว่าทำไมฉันถึงร้องเพลงในแดนเขมรไม่ได้คนไทยตอบกลับว่าปราสาทตาเมือนธมของไทยทหารเขมรลุกล้ำและคอมเมนต์ตอบกลับของอีกคนเขามาอธิบายเพิ่มเติมว่าคุณร้องเพลงชาติในประเทศคุณได้คุณร้องเพลงชาติคุณในประเทศอื่นก็ได้เช่นเทศกาลกีฬาหรือกิจกรรมเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างชาติแต่ต้องรู้จักกาลเทศะรู้ว่าควรหรือไม่ควรทำและมีอีกคอมเมนต์มาตอบกลับชาวเขมรว่าก็ไม่ใช่ดินแดนเขมรไงชาวเขมรคนต่อไปพูดตามความเชื่อและกล่าวตำหนิว่าดินแดนเขมรวัดมรดกบรรพบุรุษเขมรเป็นผู้สร้างจะปล้นทำไมชาวเขมรคนต่อไปยังคงสงสัยว่า วัดเป็นของเขมรทำไมปล่อยไทยไปที่นั่นทำไมปล่อยกองทัพไทยไปที่นั่นฉันแค่สงสัย ชาวเขมรคนต่อไปโชว์หลักฐานจาก Google Maps เพื่อใช้เคลมปราสาทตาเมือนธมแล้วก็พูดอย่างมั่นใจว่าเขตเขมรวัดตาเมือนธมไทยมาคุมลึกถึงเขตเขมรแต่บอกว่าสถานการณ์ปกติแบบนี้หรือครับสำหรับการใช้ Google Maps มาเป็นหลักฐานในการเคลมปราสาทตาเมือนธมของชาวเขมรคนไทยเราก็มี Google Maps มาโชว์ให้เห็นว่าปราสาทตาเมือนธมอยู่ในอาณาเขตของไทยเหมือนกันทำให้คนไทยและเขมรมีคอมเมนต์ตอบโต้กันอีกหลายคอมเมนต์อย่างเช่นคอมเมนต์นี้ที่คนไทยตอบกลับชาวเขมรว่าไม่มีประเทศไหนเขาใช้แผนที่ใน Google Maps เพื่อตัดสินเขตแดน รัฐบาลเขมรไม่เคยสอนหรือว่าแผนที่ใน Google Maps ใช้ไม่ได้ชาวเขมรเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับคนไทยว่าถ้า Google Maps ไม่มีประโยชน์ประเทศไทยก็เป็นของเขมรคนไทยคอมเมนต์แย้งชาวเขมรอีกครั้งว่าก็บอกแล้วว่าให้หาความรู้ใส่สมองเยอะๆจะได้ฉลาดไม่อ้างสิ่งที่ตัวเองไม่รู้และเข้าใจผิดคิดว่าเป็นดินแดนของตัวเอง ด้วยการคิดไปเองและเข้าใจผิดไปเองว่า Google Maps แสดงเส้นที่ถูกต้องเสมอความคิดเห็นต่อไปยังคงเป็นของคนไทยพูดถึงการใช้ Google Maps อ้างอิงเป็นหลักฐานว่าไม่มีใครใช้ Google ดูหรอกเขาใช้แผนที่มาตรฐานดู ครับสำหรับการใช้ Google Maps มายืนยันเรื่องเขตแดนทำให้มีชาวเขมรจำนวนไม่น้อยเชื่อข้อมูลจาก Google Maps ไปแล้วพิกัดปราสาทตาเมือนธมของคนไทยที่ใช้โพสต์ตอบโต้ชาวเขมรมันก็ระบุว่าอยู่ในเขตแดนไทยชาวเขมรจะใช้ Google Maps เป็นหลักฐานอ้างเขตแดนมันก็คงไม่มีความน่าเชื่อถือเหมือนกับหลักฐานแผนที่ตามหลักกฎหมายสากลชาวเขมรคนถัดไปบอกว่าวัดตากเบลวัดตามานและวัดตามานธมเป็นของเขมรทำไมเสียมคุมภูมิภาคทำไมทีมสันติภาพไม่เอาคดีทั้งหมดนี้ไปฟ้องในศาลรวมถึงเกาะมุกด้วยเหตุผลว่าทำไมไม่ครับชาวเขมรนี่หากมีปัญหาข้อพิพาทชายแดนกับไทยเราก็มักจะเห็นแนวคิดให้ไปฟ้องศาลก็คงจะมั่นใจผลการตัดสินคดีเหมือนกับกรณีเขาพระวิหารนั่นแหละครับคอมเมนต์ต่อไปของคนไทยพูดถึงเรื่องการฟ้องศาลว่าจะให้ไปขึ้นศาลไม่ต้องไปนะลุยโลด สำหรับคอมเมนต์นี้ทำให้เชื่อได้ว่ายังมีคนไทยอีกหลายคนพวกเรายังคงมีความหลังฝังใจกับกรณีเขาพระวิหารแม้จะผ่านมานานหลายปีแล้วก็ตามใช่ไหมครับเอาละครับไปฟังความคิดเห็นต่อไปของชาวเขมรยังคงสงสัยว่า ทำไมปล่อยให้ทหารไทยยืนอยู่ตรงนั้น และต่อไปเป็นคอมเมนต์ปิดท้ายจากคนไทยพูดไว้อย่างน่าสนใจว่า ไม่เคยมีประเทศไหนเอาประชาชนไปร้องเพลงชาติในพื้นที่ขัดแย้งเขาปกป้องประชาชนมีแต่เขมรที่เอาประชาชนไปเสี่ยงกับความขัดแย้งถ้าคนเขมรคิดได้คงไม่เป็นเครื่องมือของทหาร หรือนักการเมืองเขมรหรอก ครับสำหรับชาวเขมรกลุ่มที่ไปร้องเพลงล่าสุดบางแหล่งข่าวก็บอกว่าเป็นเพลงปลุกใจไม่ใช่เพลงชาติแต่ก็ไม่ใช่สาระสำคัญเท่ากับมีวัตถุประสงค์อะไรที่ไปร้องเพลงกันตรงนั้นมากกว่าก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของพี่น้องชาวไทยและคนเขมรต่อกรณีเหตุกระทบกระทั่งระหว่างทหารไทยกับเขมรที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมและเคลียร์ปัญหาจบลงไปแล้วก็ตามทางการไทยจะประกาศอย่างชัดเจนว่าปราสาทแห่งนี้อยู่ในเขตแผ่นดินไทยก็คงจะเป็นไปได้ยากที่จะเปลี่ยนแปลงความเชื่อของชาวเขมรเหล่านี้ตราบใดที่การปักปันเขตแดนยังไม่แล้วเสร็จเหตุกระทบกระทั่งตามแนวชายแดนยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอนั่นแหละครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับรับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับประเด็นต่างๆแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปหากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้และก่อนจะจากกันไปรบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ